น้องประสบอุบัติเหตุจ้า มอไซค์ล้มก็ผ่าตัดสมองอาการก็ดีขึ้นเรื่อยเรื่อยจ้า จากที่ เฮ็ดตีงคีงบ่ได้อิหยัง เดี๋ยวนี้ก็ขยับได้แล้วจ้า แล้วก็คุณหมอจ้า ออกมาเยี่ยมจ้า จากที่เราไปโรงบาลดู๋ดู๋ เราก็บ่ได้ไปดู๋แหมจ้า เพราะว่าหมอเพิ่นออกมาดู๋อยู่จ้า เฮ็ดให้เราบ่ต้องเที่ยวไปหาหมอ ก็บ่ต้องได้เข้าไปดู๋ดู๋มันก็ดี ดีอย่างหนึ่งจ้า
อสมนะคะที่เรา ในการช่วยเหลือเบื้องต้น ดิฉันพร้อมด้วยทีมงานอสมทุกคนนะคะ ก็ แวะมาเยี่ยมน้อง แล้วก็ ใช้งบส่วนตัวในการช่วยเหลือ เช่นซื้อของในสิ่งที่ทำได้ก็คือน้ำนม แล้วก็เป็นตัวเงินที่ช่วยเหลือน้องได้นะคะ ก่อนที่จะให้น้องไปพบกับหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ
ทางอสมคัดเลือกมาแล้วเนาะค่ะ แม่ก็ มาเฮ็ดเรื่องแล้วก็ส่งต่อไปทาง CM ทางเทศบาลก่อนค่ะหรือทางโรงพยาบาลแล้วเพิ่นก็เอาเข้าในระบบ แล้วก็มีโครงการมาเยี่ยม แต่ว่าแม่นี่ต้องเยี่ยมอยู่ประจำอยู่แล้วค่ะมีหน้าที่เยี่ยมแล้วมีหยังจากทางบ้าน จากบ้านป่วยนี่ เพิ่นก็ประสานทาง CG ล่ะค่ะ ไปหา CM แล้วเพิ่นก็ออกมาให้ความช่วยเหลือเรื่อยๆค่ะ
ได้รับแจ้งหรือรับรายงานจาก CG แล้ว เราก็ได้ประสานกับทาง CM ในการลงประเมินคนไข้ เพื่อจะดูว่าคนไข้ต้องให้การดูแลยังไง โดยการทำ care plan หลังจากที่ทำ care plan เสร็จทาง CM ก็จะมาร่วมกับ CG ดูมาประเมินว่าคนไข้ต้องการอะไรบ้าง ประสานกับทางโรงพยาบาลทีมสหวิชาชีพ ทั้งด้านทันตกรรม ทั้งด้าน กายภาพ แพทย์แผนไทย แล้วก็ CM ของโรงพยาบาลก็จะมาร่วมกันกับ CM ของเทศบาลแล้วก็ CG จนทำให้คนไข้ได้ดีขึ้น
ประสานกับพื้นที่ชุมชนนะคะ ประเมินเบื้องต้นก่อนนะคะ แล้วก็ส่งต่อข้อมูลมาที่ Case Manager ของเรานะคะ ว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีการประชุมทีมนะคะ ร่วมกับสหวิชาชีพให้การดูแลผู้ป่วยร่วมกัน อันไหนที่คนไข้ยังขาดหรือว่ายังต้องการแล้วก็ช่วย support ว่าจะเป็นเตียงที่นอนลมนะคะ อุปกรณ์ล้างแผลค่ะ ท่านผู้อำนวยการก็ให้การดูแลแล้วก็สนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ
กรอบของระบบสุขภาพชุมชนก็อยู่ที่นี่แหละครับ อยู่ที่ชุมชนเองแล้วก็สถานที่นี้เราเรียกว่า Health Station หรือสถานีสุขภาพ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าแต่จะเป็น NCD หรือโรคอื่นๆนะครับ เป็นการจุดคัดกรองนะครับ จุดให้ความรู้ ซึ่งกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ กองทุนหลักประกันตำบลหรือที่เรียกว่ากองทุนคปทเนี่ยนะครับ แล้วก็กองทุน Long Term Care เนี่ย จะช่วยดูแลสำคัญของกองทุนที่ สปสช.ร่วมกับท้องถิ่นเนี่ยจึงเป็นที่พึ่งอันหนึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนครับ
กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือพื้นที่นะครับ เป็นจุดมุ่งเน้นของการพัฒนาระบบสุขภาพชุมชนต่อไปในอนาคตที่จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในระดับชุมชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการบริหารจัดการ รวมทั้งได้มีส่วนร่วมในการดูแล กันเองในระหว่าง ประชาชนด้วยกันเองนะครับ เราพยายามที่จะสนับสนุนให้พื้นที่เนี่ยได้มีการ ดำเนินงานภายใต้การบริหารจัดการของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภายใต้การร่วมเป็นเจ้าของของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมการหมายเลข 7 ที่มีส่วนสำคัญที่จะช่วยในการที่จะ พิทักษ์สิทธิ์ของการเข้าถึงบริการของพี่น้องประชาชนนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางสปสช.พยายามมุ่งเน้น อีกทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณที่ส่งเสริมทั้งด้าน การส่งเสริมป้องกันนะครับ การรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสมรรถภาพ แล้วก็การจัดบริการระดับปฐมภูมิ จะเห็นว่าเรามีความมุ่งเน้นการจัดบริการที่ใกล้บ้านใกล้ใจให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทางสปสช.ได้สนับสนุนงบประมาณให้กับประชาชนคนไทยทุกสิทธิ์เพื่อที่จะให้ได้รับการดูแลผ่านการบริหารจัดการโดยประชาชนเองครับ
คลินิกหมอครอบครัวโพนทอง สู้